ฮัลโหลครับหัวหน้าครับพรุ่งนี้ผมขอลางานหน่อยครับพอดีหลงป่าอยู่ครับไปส่งออเดอร์ให้ลูกค้าแล้วหาทางกลับไม่เจอครับ
ลาไปไหนลาออกไปไหมลาไม่ได้ ลาอะไรอ่ะ
ลาไม่ได้เหรอครับ
ใช่ลาไม่ได้ลาออกไปเลยทั้งนั้นอ่ะ
งั้น
ทำงานเนาะ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมโทรไปบอกเมียหัวหน้าก็ได้ครับ
อะไรนะว่าอะไรนะ
งั้นเดี๋ยวผมโทรไปบอกเมียหัวหน้าก็ได้ครับ บอกว่าวันนั้นหัวหน้าไป หาหมอนวด ไปแนนซี่กาแล็กซี่นากาตะ ไปเสียค่าอะไรไม่รู้1,000 2,000น่ะเสียใช้เงินทำไปทำอะไรไม่รู้แล้วก็
เดี๋ยว
เมื่อวานก่อนก็ไป ไอ้นั่งร้านอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วก็เอาหน้าไปซุกนมเขาอะครับ
เดี๋ยวฟังก่อน เอ็งจะลากี่วัน
ลาแค่วันเดียวเองครับหัวหน้าครับ
ลาสัก7 วันก็ได้
7 วันเลยเหรอครับ
7 วันเลยไม่ต้องเขียนใบลา
โอเคครับครับครับ
อยากมาตอนไหนก็มาทำนะ
ว่าจะลาแค่วันเดียวอะดิหัวหน้าไม่อยากลาเยอะ
พี่ ให้ลา7 วันเลย
ให้ลา7 วันเลยเหรอครับโอเคครับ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 ขอบคุณมากครับหัวหน้า
เดี๋ยวโอนเงินล่วงหน้าไปให้ด้วยตังพอไหม
อ๋อพอดีไม่พอครับขาดอยู่อีก มี
เดี๋ยวโอนไป 15,000 นะ
โอ้15,000นะครับโอเคครับได้หลายวันอยู่ทั้งนั้น
โอเคแค่นี้นะ
ครับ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 ผมครับครับขอบคุณมากครับหัวหน้าครับ